กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวปลาหมอสีนะครับว่าช่วงนี้ห่างหายการทำคลิปไปนานนะครับผมก็ไม่มีเวลาได้ทำเลยนะฮะเพราะว่า คลิปที่ผ่านมาก็ ทำไปน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับปลาหมอสีนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยว จะมาแนะนำเรื่องอาหารดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ปลาที่บ้านนี้ แดงๆกันทั้งนั้นเลยฮะ นี่ฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับผมอาหารเกี่ยวกับ การ เลี้ยงปลาของเรานะครับว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับเคล็ดลับที่ไม่ลับนะครับผมเพราะว่า วันนี้จะมาบอกทริคเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะก็คือหน้าตาอาหารเร่งสีของผมนะฮะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบำรุงพันธุ์นะฮะอันนี้ผมผสมเองนะฮะ เม็ดจะออกดำๆหน่อยนะครับแล้วก็ ของคุณดุกนะครับ แล้วก็ อากูกองนะครับ แต่อากูกองนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวหลักนะครับในการเร่งสีปลานะฮะเพราะว่าของอากูแดงมากนะฮะ อันนี้เป็นเม็ดจมนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้เหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าเม็ดลอยไซส์จิ๋วก็300พร้อมส่งนะครับอย่างเม็ดจมอันนี้ก็400รวมส่งนะครับ คุณดุกก็หาซื้อได้ตามทั่วไปที่มีขายนะครับผม ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะในการที่ ผมเอามาเลี้ยงปลาที่บ้านนะฮะเกือบหมดทุกตัวนะครับได้กินนะฮะ นี่นะฮะก็จะ แล้วแต่ละตัวนะครับคือผมจะ กะตวงเอานะครับว่าปลาตัวไหน drop เรื่องอะไรเด่นเรื่องอะไรนะฮะ ผมก็จะใส่ตัวนั้นนะฮะแต่ยืนพื้นด้วยที่อากูกองนะครับเป็นหลัก อันนี้ก็คุณดุกนะฮะใส่ไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือบำรุงพันธุ์นะฮะ เราก็จะใส่บำรุงพันธุ์ลงไปด้วยนะฮะ นี่ฮะหนึ่งมื้อนะครับผมก็จะให้ประมาณนี้นะฮะต่อตัว ก็คือ3อย่างรวมกันแต่ผมไม่แนะนำนะครับให้ทำตามผมเพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วง กรณีศึกษาอยู่นะครับว่า ผมให้แบบนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะ เหตุผลที่ผมชอบให้เม็ดจมนะครับก็คือปลาเรามันจะไม่ตื่นนะฮะเวลากินเนี่ยฮะทุกเม็ดก็จะร่วงลงมานะฮะ ผมเคยทำ EP เกี่ยวกับเม็ดลอยเม็ดจมไปแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่บ้านผมจะเป็นเม็ดจมทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเม็ดลอยไม่ไหวครับเดี๋ยวกำแพงบ้านอย่างเงี้ยมันจะเปียกหมดนะครับเพราะว่าปลามันตื่นเวลามันกินเม็ดลอยนะฮะ นี่นะผมก็จะให้กินเม็ดจมเขาก็จะค่อยๆกินนะครับปลามันจะได้ไม่ตื่นด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็แดงเพราะอาหารอากูกองนะครับ เป็นหลักนะครับผม ครับก็ส่วนใหญ่จะให้ประมาณนี้นะครับทุกวันในแต่ละมื้อนะครับอย่างของผมเนี้ยคือ ถ้าผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเราต้องดูปลาเราก่อนว่าปลาเรามันด้อยตรงไหนครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะยืนบำรุงพันธุ์ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ปลาเรามันโดนเร่งแดง จนเกินไปนะครับผมก็เลยต้องผสมบำรุงพันธุ์ด้วยในการเร่งแดงปลานะครับ เพราะว่าอาหารเร่งแดงก็ส่วนอาหารเร่งแดงแล้วก็เราเติมบำรุงพันธุ์เข้าไปให้เขาได้กินพร้อมๆกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะแนะนำให้ใช้สูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ แต่อย่างของผมเนี้ยที่ผมเอา3ยี่ห้อมารวมกันไม่ใช่อะไรคือผมอยากศึกษาเฉยว่าจุดเด่นในแต่ละตัวของอาหารนะครับมันจะไม่เหมือนกันแล้วปลาในแต่ละตัวก็เช่นเดียวกันครับก็ไม่รู้ว่าถูกกับอาหารอะไรนะครับ ก็ จากที่ผมลอง3อาหารนะฮะในต่อมื้อนะครับ ก็ได้ผลดีนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่ามันดีเสมอไปหรือ เห็นผลกับปลาทุกตัวนะครับก็ถ้าเป็นผมแนะนำผมจะแนะนำเช่นอย่างสมมติ เราอยากให้เร่งแดงเรามันใช้ได้นานๆนะฮะอย่างสมมติผมหมดบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ซองหนึ่งอยู่ได้ประมาณ15วันเองนะฮะซองหนึ่งอันนี้พูดตรงๆ วิธีที่เราอยากจะประหยัดเพื่อให้เร่งแดงเราได้อยู่นานๆนะครับผมก็จะผสมกับอาหารบำรุงพันธุ์ในแต่ละมื้อนะฮะ อย่างสมมติ ลูกค้าอาจจะให้ควิกก็ได้นะครับห่อเล็กๆนะฮะควิกอ่ะ ก็เอามาผสมกับอาหารเร่งสีที่เราจะให้นะครับ ก็ให้คู่กันแล้วก็หย่อนลงไปในแต่ละมื้ออันนี้ก็จะทำให้อาหารเร่งแดงเรา มันอยู่ได้นานขึ้นเพราะว่า อาหารเร่งแดงหนึ่งมันแพงนะครับแล้วก็ ถ้าเราใช้แบบแต่เร่งแดงอย่างเดียวแป๊บเดียวมันก็หมดนะครับก็ ผมก็จะอาศัยใช้คู่กับอาหารบำรุงพันธุ์ด้วยเพื่อที่จะเซฟ อาหารเร่งแดงเราไม่ให้หมดไวนะครับ ก็หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับการไล่ให้อาหารปลานะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจอาหารก็ติดต่อมาที่ Facebook ผมได้นะครับผมชยพลกุลสิริปัญญานะฮะ CHAYAPHON กุลสิริปัญญานะครับข้างหลังนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวขอจบท้ายคลิปด้วยปลาที่ผมให้กินเร่งแดงแล้วกันนะครับผมที่บ้านว่า มีแบบไหนบ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ